ตัว อีโน my friend อีวอน my friend โอ้สวัสดี คุณต้องการเพื่อนหรือ โอ้ คุณไม่มีเพื่อน โอ้ ฉัน ฉันสงสารเธอจังเลย อีโน my friend โอ้ ตัว ตัวปลาอามี ตัวปลื้อเมื่อปังอีปลื้อสแตงอีปาอามี my friend คุณไม่มีเพื่อนคุณร้องไห้แน่เลย โอ้ ตัวปลาอามี ตัวปื้อ คุณไม่มีเพื่อนคุณร้องไห้ไหม โอ้ เสียงชาลีอยู่โน่นนั่นไงเพื่อนของคุณกำลังมา เจ้าชาลี <laughs> มันคือเจ้าชาลี เจ้าชาลีของฉัน <laughs> โอ้ อีวอน my friend.